และนี่คือครั้งแรกในไทยกับพิซซ่าครัวซองสุด hype เดินตามกลิ่นหอมเดินตรงเข้าร้าน The Pizza Company เลยค่ะ โอ้โห The Pizza Company เขาทำถึงอีกแล้ว เรียกว่าออกเมนูใหม่แบบสะเทือนวงการ เอ๋ยเพิ่งเคยลองครั้งแรกเลยอะเห็นคนโพสต์เยอะมาก ความพิเศษคือเขาจะเป็นพิซซ่าที่ทำจากแป้งครัวซองทั้งถาดกรอบฟูหอมเนยนุ่มทุกชั้น layer ของแป้งครัวซองคือเลิศเลยแหละ อบสดใหม่ทุกถาดกรอบฟูมาก เป็นแบบโพรงก้นหอยแบบนี้เลยนะ และเขามาพร้อม สาม หน้าใหม่เริ่มต้นแค่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น นี่เลยจ้า เริ่มด้วยหน้า pepper ham bacon cheese หน้านี้คือไม่ลองไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน ชีสเยิ้มๆฉ่ำๆหอมมัน เข้าคู่กันกับ pepper ham ชิ้นโต ลองกัดไปที่ตัวแป้งเนี่ยจะได้ยินเสียงของความกรอบฟูชัดมากเลยค่ะทุกคน กินหน้าพร้อมกับแป้งครัวซองคืออร่อยมาก ต่อไปจะเป็นไก่อบซอสครีมเห็ดไก่นุ่มๆแน่นเต็มหน้า มาพร้อมเห็ดแบบล้นๆ ซอสขาวสุด creamy บอกเลยว่าฉ่ำมาก ถูกต้องเลยนะหน้านี้ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน และหน้าสุดท้ายนะคะ จะเป็นหน้า safe zone ของคนไทย กับหน้า Hawaiian เป็นรสชาติ signature ที่คลาสสิกตลอดกาลเออชอบมากเลยค่ะ เครื่องเขาแน่นซอสฉ่ำรสชาติคืออร่อยลงตัว top มาด้วยแฮมชิ้นใหญ่ตัดกับสับปะรดชิ้นโตลงตัวมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าความอร่อยของพิซซ่าครัวซองเนี่ยคือความหอมเนยทุกชั้น และมีความกรอบฟูทุกคำ แถมพิซซ่าครัวซองเสิร์ฟพร้อมค็อกเทล dip จะกินพิซซ่าอย่างเดียวก็อร่อยหรือ dip กับซอสก็ฟิน ราคาเริ่มต้นแค่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รีบไปลองกันเลยนะคะทุกคนอร่อยจริง ๆ เขาจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้เท่านั้นค่ะ จริงๆ พิซซ่าครัวซองตัวใหม่นี้นะคะ ตอนออกมาใหม่คือ hype มาก ใครๆก็สั่งค่ะ เอ๋ยก็เพิ่งจะได้ลองกับเขาบ้างค่ะทุกคน บอกเลยว่าควรค่าจริง ๆ ถ้าใครยังไม่ได้ลองนะคะ รีบไปลองกันด่วนเลย สั่งได้เลยที่ The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง ทุกสาขาทุกช่องทาง หรือจะมากินที่ร้านก็อร่อยสะใจ หรือใครจะสั่งไปกินที่บ้านก็สะดวกสุดๆ ส่งไวใน ยี่สิบ นาทีไม่พ่วงออเดอร์จ้า เลิศสุด